อ่านะครับเสาร์นี้นะครับมาเบิ่งสวนหลังบ้านจักหน่อยนะครับนี่ผักหวานที่เม็ดมันไว้นะครับนี่ มีแค่นี้แหละครับ ที่บ่ได้ลงปลูก <laughs> ปลูกบ่ทันนะครับ มันก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เติบโตดีกว่าเอาลงดินอีกก็บ่เข้าใจคือกัน มามาเบิ่งนะครับแนวสิพาเบิ่งคือแบล็คเบอร์รี่นะครับโอ้ดกคักนะครับเบิ่งติล่ะนี่ พุ่น อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะครับในสุกก็จะเป็นสีดำนี่เริ่มสุกแล้วนะครับ นี่ หลังบ้าน นะครับ กำลังโตนะครับ มันออกเยอะนะครับปีนี้ ไม่ได้ขยายต้นไว้นะครับ อันนี้คือต้นเก่านะครับต้นเก่าเนี่ย ต้นเก่ามันก็จะ ออกลักษณะเขาเรียกเงี้ยงนะ หมดอายุ <laughs> นะครับเหี่ยว มันเยอะอยู่นะครับ ไปทางไหนเนี่ยมัน เกิดหมดนะครับเนี่ย ดูติละ เห็นบ่ครับเนี่ย หญ้าก็หลายรกนะบ่ค่อยได้ดูแลเลย ใส่แต่ปุ๋ยนะครับ ขี้แพะขี้งัว เบิ่งติละครับ หลายขนาด ดกมากนะครับปีนี้ อายุต้นมันได้นะครับ นี่ เอ่อเถามันไปทางไหนผมก็อยากจะเอาดินถมไว้นะครับก็ให้มันเป็น เป็นต้นขึ้น ยัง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 นี่ เถาตัวนี้นะครับ อันนี้หม้อดินฝังไว้นะครับ มันก็จะเกิดรากนะครับมีเครือมันนะบางคนอาจจะมาเออ ขยายพันธุ์แบบใดนะครับเอาดินฝังต้นมันไว้นี่ นี่ต้นมันนะครับ นี่จะเป็นต้นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีหลายต้นเลยเครือเนี่ย ที่ให้เบิ่งมาหันแหละ นะครับ เหยียบต้นไม้ซะเนาะ อันนี้บ่ทันพอเก็บนะครับ ไปเบิ่งตัวพอเก็บ โอ้ยอันนี้นะครับ ออกข้างไปเรื่อยนะครับ ต้นพริกน้อย หน่วยร่นหมดแล้ว ตัวนี้คือตัวที่เราสิมาเก็บ นะครับ อันนี้คือ อยู่หลังอยู่ข้างบ้านนี่เดียวเนี่ย นี่บ้าน ตรงจอดรถ นะครับ อันนี้พอเก็บมันก็จะดำสนิทนะครับบ่มีสีแดงเลยนะครับมันดำสนิทอยู่สี สีหน่วยนะครับมูนี่ก็เดี๋ยวตามมานะครับนี่ครับ เก็บง่ายๆเอามือบิดนี่ วิธีการเก็บเก็บเราก็จะเป็นจั่งซี้ ขวัญมัน นะครับ อันนี้ก็จะสุกต่อไปนะกำลังแดงๆดำๆไปซีหน่อยมื้อนี้ นะครับ ไปแซ่บๆนำกันบัดนี้ ซิมเบิ่งก่อนโอ้รสชาติสิเป็นจั่งใดน้อ ซิมเบิ่ง อืม หวานมากนะครับ ถ้าเก็บบ่ถูก เวลามันก็จะส้มๆแหน่ ตัวนี้หวานดีครับ โอเค ปลูกไว้กินนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย